ค่ะ
และบริษัท SPRC นะครับ
และต้องบอกว่าท่านนายอำเภอบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันนี้ทุกวันอำเภอเมืองไปที่บูธชิมกินฟรี
ครับ เปลี่ยนทุกวันผลไม้
เปลี่ยนทุกวัน
นะครับ
และโดยเฉพาะค่ะทุเรียน ท่านนายอำเภอจะแกะเองเลย
แกะมาเพื่อจะแกะทุเรียนให้ทุกคนได้กินกันสดๆเลยนะครับ เดินหน้าเลยครับมาเลยครับยาวเลยครับยาวเลยครับเดี๋ยวชนแล้วบอกครับไปเลยครับ
ไม่ชนค่ะ โอ้โห สมกับการเป็นเจ้าภาพคนต่อไป
ฝากครับ
ค่ะท่านนายอำเภอกิติพงศ์อุรวัฒน์ค่ะ
ครับนายอำเภอนิคมพัฒนาท่านกัลยาประสิทธิภาพครับ
ค่ะอำเภอปลวกแดงท่านสกลกรกฎค่ะ
อำเภอเขาชะเมาครับท่านอำเภอนาย
ค่ะบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนนะคะ SPRC ค่ะอำเภอบ้านฉางบริษัทจัดการน้ำและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนหรือว่า East Water
อำเภอเมืองอำเภอบ้านค่ายนะครับสวนสุภัทราแลนด์ครับ
ค่ะอำเภอวังจันทร์สวนละไมนะคะอำเภอแกลงบริษัท PT Global Chemical จำกัดมหาชนค่ะ
อำเภอเขาชะเมานะครับโรงแรมสตาร์คอนเวนชั่นครับ
อำเภอนิคมพัฒนาบริษัทกัฟ MTP LNG Terminal จำกัดค่ะ
ครับและอำเภอปลวกแดงนะครับบริษัท SMC Polymer จำกัดนะครับและอำเภอแกลง GC ด้วยนะครับ
จังหวัดระยองค่ะท่านดร.ปิยะปิตุเตชะนะคะทั้งสองท่านรวมถึงท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการได้เกียรติมาร่วมต้อนรับขบวนของเราผ่านไปแล้วทั้ง8อำเภอค่ะ
ครับและหน่วยงานเอกชนทุกหน่วยงานทุกบริษัทนะครับที่สนับสนุนการจัดงาน
นี้ไปบันทึกภาพกันได้และร่วมกิจกรรมในแต่ละบูธของแต่ละอำเภอด้วยก็จะมีกิจกรรม
ครับ หลากหลายนะครับคือภาพของทั้งจังหวัด
ถูกต้อง
นะครับและจะมีงานน่าจะมีงานอีกสักงานหนึ่งที่เพด้วยที่กระพงด้วยกับงานผลไม้นะครับอีกงานหนึ่งนะครับก็ในช่วงนี้นะครับก็เป็นงานที่มาทั้ง8อำเภอมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับกับกิจกรรมดีๆผลไม้และของดีจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
3-7 ครับ
เราจะจัดกันนะคะวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดระยองแห่งนี้ค่ะ
ครับผมแต่ละวันก็มีศิลปินรับเชิญมามินิคอนเสิร์ตนะครับ
นอกจากอิ่มท้องแล้วท่านต้องอิ่มหูอิ่มตาอิ่มใจด้วย
ครับ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆนะครับก็มีสินค้าราคาต้องบอกว่าไม่แพงนะครับให้จับต้องได้นะครับให้ซื้อหาทานไปครับผมว่าที่ร้อยตรีจรัญ
ค่ะ
พิญญวัยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านปากคลองครับ
ค่ะและดิฉันสาวิตรีบันเพ็งสุข
ดีค่ะ
ครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานยิ่งใหญ่ประจำจังหวัดระยองของเรา
หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายปีนะคะ
ต้องแล้วครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้กิจกรรมเยอะแยะมากมายค่ะ นอกจากว่างานนี้เราจะมีร้านค้ามากกว่า100ร้านค้าแล้วเนี่ยจะเป็นพี่น้องชาวเกษตร
ที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราได้ชมไปแล้วนะครับกับของดี จากอำเภอต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดระยองทั้ง8อำเภอนะครับเมื่อสักครู่ก็อยู่ในขบวนพาเหรดด้วย
ใช่แล้ว
ก็ต้องขอบคุณในส่วนของพิธีกรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่านผอ.จรัญและก็รวมไปถึงกับน้องกวางด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็กิจกรรมในงานของเรานอกจากนี้ความสนุกเยอะแยะมากมายตลอดทุกวันเราก็จะมีกิจกรรมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังต่างๆ มากมาย มีกิจกรรมบุฟเฟ่ทุเรียนนะคะ ใครบอกชอบทานทุเรียนหรือว่าจะเป็นผลไม้อื่นๆ วันนี้ก็มีด้วยบุฟเฟ่จะอยู่ด้านนี้นะคะด้านนี้ค่ะคุณตังคะ
ด้านไหนตรงนู้นนะฮะด้านนี้เลยมองเข้าไปจะมีเต็นท์อยู่แล้วก็เป็นจุดลงทะเบียน
ค่ะ
นะฮะด้านข้างของจุดลงทะเบียนนั้นจะเป็นบุฟเฟ่ผลไม้ 450 บาททานกันไปเลยครับตลอด 40 นาทีด้วยกันนะครับอิ่มแค่ไหนเอาเต็มที่กันตรงนั้นเลยเรียกว่าคุ้มสุดๆจะมีเป็นรอบๆแล้วก็ก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงของนาทีทองด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ การแสดงชุดแรกนะคะก็จะเป็นการแสดงให้เข้ากับธีมงานของเราค่ะงานผลไม้กับการ
ชุดผลไม้มากมีของดีสีเมืองระยองครับ
โอ้โห นี่เลยวันนี้ก็เลยมา present นะคะของดีเมืองระยองไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมัง
ครับ น้องอิง
ประกวดธิดาชาวสวนค่ะ ก็จะมีน้องๆเหล่านางงามขึ้นมาโชว์ความสามารถด้านบนเวทีนะคะ
ครับเอาละครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้า นี่คือการเตรียมตัวกับการแสดงในชุดต่อไปของเรานะฮะ
ของดีที่เมืองระยองเห็นแล้วต้องลองถูกอกถูกใจ ทุเรียนมังคุดสับปะรดมะม่วงเงาะไงตลาดคำชื่นใจ นี่ลองกองอร่อยเหลือเกินของเด่นเห็นแล้วต้องใจบุฟเฟ่ผลไม้เชิญทันเร่เข้ามา อิ่มแบบไม่อั้นอร่อยคุ้มเกินราคาคุณผู้ชายก็หันษาคุณผู้หญิงก็ถูกใจ เที่ยวฟินฟินหาดสวยทะเลใส ธรรมชาติฝากไว้หัวใจเบิกบาน เกาะแก่งน้ำตกอุทยานพร้อมบริการนักท่องเที่ยวทุกคน โอ้ มาเที่ยวระยองพักผ่อนที่ระยอง อิ่มท้องที่ระยองด้วยผลไม้คน ระยอง ของดียิ่งดูยิ่งโดนปากร้องตะโกนโนนกะปิน้ำปลาจากสารกระจูดผ้ามัดย้อมอารามตาเชิญชวนท่านมาชิมผลไม้ชาวระยองเชิญชวนท่านมางานผลไม้เมือง ระยอง เที่ยวฟินฟินหาดสวยทะเลใสธรรมชาติฝากไว้หัวใจเบิกบานเกาะแก่งน้ำตกอุทยานพร้อมบริการนักท่องเที่ยวทุกคน โอ้ มาเที่ยวระยองพักผ่อนที่ระยองอิ่มท้องที่ระยองด้วยผลไม้คน ระยอง ของดี ยิ่งดูยิ่งโดนปากร้อง
ครับท่านวรวุฒิจันทร์สมพงศ์ครับ
นายอำเภอเมืองระยองค่ะ ท่านนายอำเภอเรืองฤทธิ์ประกอบธรรมค่ะ
ครับต่อด้วยท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดระยองครับคุณธวัชชัยสุภาผลครับ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองค่ะ คุณคีรีวัฒน์อ้นครองค่ะ
ครับท่านพัฒนาการจังหวัดระยองนะ
และของดีจังหวัดระยอง ประจำปี 2566 ข้าราชการ หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ กลุ่มบริษัทภาคเอกช พี่น้องชาวจังหวัดระยอง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองประจำปี 2566 ในวันนี้ จังหวัดระยองเป็นที่รู้จักในนามเมืองอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ อีกทั้งเป็นเมืองท่องเที่ยวสวยงามที่มีเกาะแก่งชายทะเลยาวกว่า 100 กิโลเมตร เป็นแหล่งอาหารทะเลหลากหลายชนิด เพียบพร้อมไปด้วยสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และที่สำคัญคือเป็นแหล่งเพาะปลูกผลไม้เลื่องชื่อนานาชนิด ดังคำขวัญของจังหวัดระยองที่ว่าผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก ที่ผ่านมาสิ่งต่างๆ ทรัพยากรที่สำคัญนี้ ได้สรรสร้างให้จังหวัดระยอง เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศไทย จากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เหมาะแก่การเป็นแหล่งเพาะปลูกผลไม้เมืองร้อนนานาชนิด จังหวัดระยองจึงเป็นแหล่งผลไม้คุณภาพเป็นที่รู้จักทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์คุณภาพผลไม้ผลผลิตทางการเกษตร จังหวัดระยองร่วมกับส่วนราชการอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าประชาชนในนามจังหวัดระยองได้กำหนดจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองปี 2566 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญได้แก่ 1. เพื่อส่งเสริมการผลิตและเป็นช่องทางกระจายจำหน่ายผลไม้ของจังหวัดระยองในช่วงฤดูผลไม้ 2. เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศได้มาเที่ยวชมและชิมผลไม้คุณภาพของจังหวัดระยอง 3. เพื่อพัฒนายกระดับด้านการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักตามนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาล ช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยว และ 4. เพื่อกระตุ้นกระแสการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าสู่จังหวัดระยอง กำหนดการจัดงานระหว่างวันที่ 3-7 พฤษภาคม 2566 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง มีกิจกรรมที่สำคัญเช่น บุฟเฟ่ผลไม้ บูธผลไม้และของดีจังหวัดระยอง กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์เมนูระยองซิกเนเจอร์ เมนูเด็ดจากผลไม้ระยอง ชมขบวนพาเหรดผลไม้จ่ายให้คนละครึ่ง และกิจกรรม DIY Smart Farm เชิญเข้าสวน ฟังเพลงกับศิลปินร้อยล้านวิว ปู่จานลองไม้และเคนน้อยร้อยลีลา ลำเพลินวงศกร พาราดอก แมนอาโอเว่น สารสารสิน และเพื่อเป็นเกียรติในการจัดงานครั้งนี้ กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้กล่าวเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองประจำปี 2566 ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ท่านปิยะปิตุเตชะ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ท่านปลัดจังหวัดระยอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดระยอง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดระยองทุกท่าน นายอำเภอทุกอำเภอ หอการค้าจังหวัดระยอง ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง ท่านผู้มีเกียรติ นักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวจังหวัดระยองที่รักทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยอง ประจำปี 2566 ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดระยองมีชื่อเสียงทางด้านผลไม้มาช้านาน ในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนของทุกปี จะเป็นฤดูกาลของผลไม้หลายชนิดที่จะเริ่มทยอยออกสู่ตลาด ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างชาติผู้เฝ้าคอย ที่จะมีโอกาสได้ลิ้มรสความอร่อยของผลไม้ประกอบด้วยทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง เป็นต้น ผมขอเรียนทุกท่านว่าจังหวัดระยองมีนโยบายที่จะสนับสนุนและพัฒนาสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนให้แก่ภาคการเกษตร โดยให้ความสำคัญด้านการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตร และเพิ่มศักยภาพในการเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงในระดับประเทศ เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้า การค้าสินค้า และการท่องเที่ยว การจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยอง ประจำปี 2566 ในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการขยายช่องทางการจำหน่ายผลผลิตผลไม้ โดยการประกาศเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมเยียนจังหวัดระยอง อันก่อให้เกิดการกระจายรายได้ และเสริมสร้างความอยู่ดีกินดี แก่พี่น้องเกษตรกรและประชาชนของจังหวัดระยองโดยตรง ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและแก้ไขปัญหาราคาสินค้าการเกษตร สินค้าผลไม้ตกต่ำอีกทางหนึ่ง ผมหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นโอกาสอันดีที่ทุกภาคส่วนของจังหวัดระยองเราจะได้ให้เห็นถึงความสมัครสมาน ความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจในการทำงานและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในการส่งเสริมการพัฒนาจังหวัด ทั้งในด้านการค้า การเกษตร การท่องเที่ยว สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณหน่วยงานทางภาครัฐ ภาคราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด รัฐวิสาหกิจ กลุ่มบริษัท หน่วยงาน ภาคเอกชน ประชาชนชาวจังหวัดระยอง ตลอดจนสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระบารมีของพระพุทธอังคีรส พระบารมีของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราช โปรดดลบันดาลอภิบาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน และขอให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยอง ประจำปี 2566 ณ บัดนี้
กราบขอบคุณนะครับเชิญ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และท่านนายกช้างนะคะ ร่วมกันเปิดทุเรียนค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณและนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ
ครับผม ครับผมมาแล้วฮะเป็นทุเรียนที่ไม่ต้องใช้มีดยักษ์ในการปอก
ค่ะ
เพียงพลังด้วยมือเท่านั้นก็สามารถปอกได้เดี๋ยวเรานะฮะจะพร้อมที่จะนับถอยหลังเข้าดาวนะครับเพื่อเข้าสู่งาน เทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองประจำปี 2566 นับถอยหลังเริ่มจาก5และ 4 และ
สี่ สาม
3 2ไปเลย
สอง หนึ่ง เปิดเลยค่ะ ว้าว
เอาละครับเข้าสู่การเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองประจำปี 2566 ครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เป็นงานยิ่งใหญ่ของชาวระยอง เป็นงานที่เรียกได้ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้าสู่จังหวัดระยองเมืองท่องเที่ยวและเมืองผลไม้ครับ
เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะพิธีเปิดเรียบร้อย เปิดทุเรียนออกมาก็พบกับของดีจังหวัดระยองค่ะ